เรากำลังก้าวเข้าสู่ตรุษจีนปี 2566 แต่วันนี้ผมจะพูดถึงวันที่ 21 ที่เราเรียกกันว่าวันไหว้ คือก่อนตรุษจีน 1 วัน สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับซิงเจียอยู่อีซิงนี้ฮวกไช้ เรากำลังก้าวเข้าสู่ตรุษจีนปี 2566 แต่วันนี้ผมจะพูดถึงวันที่ 21 ที่เราเรียกกันว่า วันไหว้ คือก่อนตรุษจีน 1 วัน วันนี้คุณรู้ไหมครับ คนจีนถือว่าเป็นวันไหว้ตอบแทนที่เราสามารถใช้ชีวิตให้มีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงวันนี้ได้ใน1 ปีที่ผ่านมา ตอบแทน บรรพบุรุษ ตอบแทนเทพเจ้าและตอบแทนฮอเยตี เราจะเริ่มต้นตั้งแต่เช้าวันที่ 21 ด้วยการ ไหว้เทพเจ้า หน้าประตูก่อน สำคัญมากครับเทพเจ้ามีสององค์ซ้ายและขวาหน้าประตู ครับวันนี้เราไหว้ท่านที่ไม่เคยถวายผลไม้ไม่เคยถวายขนมไม่เคยถวาย เบียร์ไม่เคยถวายอะไรเลยวันนี้ลองทำดูนะครับ ธูป ข้างละดอก ปักไว้นะครับและปัก ขอขอบคุณเทพเจ้า เมืองซิง มึงแปลว่าประตูซิงแปลว่าเทพเจ้าเทพเจ้าที่เฝ้าประตูทั้งสองพระองค์ วันนี้ ลูก คนไทยชอบพูดลูกช้างบอกข้าพเจ้านายธนากรและครอบครัวพร้อมภรรยาลูกอะไรได้มาที่เรามาไหว้ขอเชิญท่านมารับ น้ำอย่าลืมต้องมีน้ำครับ ผมอนุมานเลยว่าต้องเป็นน้ำสิง เพราะน้ำสิงดีจริง น้ำสิง แล้วก็ผลไม้ ผลส้ม5 ลูกวางยากหน่อยแล้วก็มีขนม จะเป็นขนมเทียนนมเข่งได้สักอย่างก็เชิญท่านมารับขนม ขอบคุณที่ท่านช่วยดูแลบ้าน ให้ปลอดภัยมาตลอดและขอบคุณที่ท่านเปิดโอกาสให้โชคลาภไหลเข้าในบ้านได้ตลอดนี่คือเช้าวันนี้อาจจะมีอากงอาม่ามาแวะมาเยี่ยมเยียนเป็นวันตรุษจีน ขอให้เปิดทางให้เข้าไปในบ้านด้วย แต่สิ่งที่ไม่พึงประสงค์พวกผีไม่มีญาติพวกอะไรไม่ให้เข้า ให้อยู่แถวหน้าบ้านนี่แหละครับ เนี่ยคือบอกไว้หนึ่ง หลังจากเสร็จจากนั้น เราไหว้อะไรล่ะครับ ไหว้ตีจู้ครับ ไหว้ตีจู้ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ฮะฉะนั้นเห็นคนโบราณไหมครับเวลาเขาไปไหว้ เขาจะใช้ธูป7 ดอก ดอก2 ดอกแรกปักหมึงซิงอีก5 ดอก ไปปักตีจูเอียครับ นะไปบอกตีจูเอียไหว้ตีจูเอีย ท่านที่ขึ้นสวรรค์ไปไม่รู้แต่ว่านี่คือตำราต้องมาไหว้ตีจูเอียก่อน มาไหว้ตีจูเอียว่า มีเคล็ดลับแล้วครับ ว่าคืนนี้ จะมีเงินก้อนใหญ่ มาอยู่ที่นี่ ขอให้เตรียมตัวและต้อนรับ อย่างดี ฮะไอ้นี่คือจุดหนึ่งแต่การไหว้ตีจูเอียเราก็รู้แล้วนะครับว่าเราไหว้กันยังไงไหว้กันทุกปีผมจะไม่เจาะลึกไปเพราะผมเคยพูดการไหว้ตีจูเอียไว้แล้ว ชุดหนึ่ง เสร็จตีจูเอียไหว้บรรพบุรุษที่มี กระถางธูปหรือที่มีป้ายวิญญาณอยู่ในบ้าน ไหว้ทั้งหมด ไหว้ตอบแทน ครับเสร็จแล้ว เราจะเอาอาหารมากินเพราะเราไหว้เจ้าที่ของเราก็ไม่ว่าครับ หลังเที่ยง ไหว้หน้าบ้านครับ ไหว้หอเยตีผีไม่มีญาติที่มาอาศัยดูแลอยู่ บางท่านไหว้เยอะครับเพราะเป็นร้านค้าที่ผีช่วยเรียกคนเรียกลูกค้าไหว้หอเยตีข้างหน้า หลังบ่ายเป็นต้นไปครับ พอเสร็จแล้วครับ เราก็อยู่ในบ้านส่วนมากสมัยผมเป็นเด็ก บ้านจะปิดประตูเลยครับและเปิดอยู่นิดเดียว อยู่ข้างในทำอะไรกันแลกเปลี่ยนเงินตรา ถ้ามีพี่น้องเยอะมานั่งล้อมวงกัน สมัยผมเนี่ยอาจจะมีเล่นนกกระจอกกันบ้างครับ คือเล่นไพ่นั่นแหละครับเขาเรียกกันแลกเปลี่ยนเงินตรา เงินถ่ายเทไปถ่ายเทมา บ้านเราในช่วงวันนั้นช่วงนั้น กลายเป็นสถานที่รับฝากเงินกู้เงินยืมเงินกันในบ้านนะนะ นี่เป็นเรื่องเคล็ดเกร็ดโบราณไม่ใช่ว่าจะเอาสตังค์กันเพื่อเอาให้มันหมดกันไปเลยไม่เขาเตรียมมาเหลือก็เตรียมให้ลูกหลานเป็นอ่างเปาว่ากันไปครับเพราะนั้นจุดนี้แลกเปลี่ยน แล้วปิดประตู ไม่ใช่หนีตำรวจนะครับแต่ปิดประตูไว้ รอ หลังเที่ยงคืนเป่ง จะมีเทพเจ้าองค์หนึ่งท่านเสด็จมา เทพเจ้าองค์นี้แหละครับเอาเงินเอาทองมาเยอะที่สุด ที่ทุกคนไหว้กันอยู่ แต่ผมมีเคล็ดลับที่จะไหว้บอกกัน แปลว่าตอน5 ทุ่ม จือซีแรก 23.00 เราออกมาหน้าบ้านครับมาตั้งโต๊ะครับ ปีนี้บ้านคุณหันทิศไหนไม่ว่าแต่โต๊ะที่ไหว้ ต้องหันไปทางทิศตะวันออก ปีนี้เป็นวันแกซิงเป็นวันมังกรทอง หันหน้าไปตะวันออกจัดโต๊ะไหว้เวลาเรายืนเราหันหน้าไปทางตะวันออก เทพเจ้าลงมาทางโน้น เรายืนตรงนี้ เอากระถางธูปวางไว้ใกล้เราอาหารวางไว้ฝั่งเทพเจ้า เพื่อไม่ให้เทพเจ้าสะดุด ครับบางท่านวางองค์ไว้ฝั่งโน้นได้ท่านจะได้ลงมาประทับที่องค์มีกระถางธูป มีของไหว้อยู่หลายอย่างท่านคงติดตามใน Facebook ผมจะอธิบายไว้ละเอียดแล้วนะครับแต่วันนี้ผมพูดคร่าวๆง่ายๆมีเทคนิคไม่มากนิดเดียว สองอย่างที่คุณขาดไม่ได้ คือหนึ่งเทียบแดง เทียบเชิญสีแดงเขียนว่าเกงเชี่ยไฉซิง กราบเรียนเชิญเทพเจ้าแห่งโชคลาภเพราะโบราณบอกว่าเทพองค์นี้ไม่มีเทียบเชิญไม่เสด็จมาแค่มองแล้วก็กลับ ครับ แดง เทียบสีเขียวเป็นกระดาษที่เขียนชื่อพวกเรา กลุ่มญาติพี่น้องแล้วสิ่งอยากได้ทั้งหมดเพราะเดี๋ยวเราเสร็จเอาเขียวนี่เผาไป ท่านจะได้กลับไปอ่านอยู่บนสวรรค์ จะได้ส่งของมา ได้นะนั่นคือเดี๋ยวพอแล้วเสร็จแล้วเอาจุดไฮไลท์ที่สำคัญจริงๆแล้วผมพูดทุกปีไฮไลท์ที่สำคัญหลังจากเราไหว้ขอพรเสร็จ ครับแต่จำไว้นะครับ เทพองค์นี้ เหมือนมหาเศรษฐีมารออยู่ตรงหน้า เราเขานั่งปั๊บคุณอย่าเพิ่งขอเลย อากงนั่ง รินน้ำชา เปิดเบียร์ ครับอันนี้เปิดเบียร์ ผมเน้นนะครับ สิงกะลีโอ ไว้เลยนะครับ มันเป็นเคล็ดลับฮะที่ผมใช้อยู่ตลอดนะ ทุกอย่างลินแล้วก็ถวายท่านไปเรื่อย บางท่านวางแผนลินน้ำชาไปบ่อยๆครับแล้วก็จุดธูป8ดอกปักไปเรื่อยๆจนธูปเยอะครับ หลังจากนั้นหลังจากเราขอพรเสร็จเชิญท่านเข้าบ้านครับ อย่าลืมเป็นอันขาดเชิญท่านเข้าบ้าน คุณต้องบอกว่า บัดนี้ได้เวลาแล้วเชิญอากงหรือเทพเจ้าแห่งโชคลาภเข้าไปบ้านพร้อมกับเงินทองที่ท่านมีมาทั้งหมด เข้าบ้านแล้วก็หันไปที่ประตู บอกเทพเจ้า เฝ้าประตูทั้งซ้ายทั้งขวาเปิดทางให้โชคลาภเงินทองไหลเข้าบ้านแล้วคุณอุ้มกระถาง ใส่เสื้อให้ดีนะครับมันจะหล่นไปเป็นเงินเป็นทองเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้ตามเรานะครับคุณใส่เนี่ยให้ลูกหลานเดินตามเลย เข้ามาเงินทองไหลเข้ามาในบ้านแล้วคุณพาเดินไปทั่วบ้านเลยนะครับให้ควันขโมงไปเนี่ยนะครับเข้าไปทุกที่เลยครับยกเว้นห้องน้ำไม่เข้า จำไว้นะครับยกเว้นห้องน้ำไม่เข้าเข้าห้องรับแขกเป็นเงินเป็นทองห้องนอนเป็นเงินเป็นทองห้องทำงานเป็นเงินเป็นทองห้องลูกหลานมีความสุขเงินทองไหลมาเทบานมาพับ สุดท้ายมาวางอยู่ที่ติจูเอีย ที่เจ้าที่ เงินทั้งหมดนี้มาอยู่ที่จูป๋อตึง ผมพูดบ่อยครับ ยี่ห้อตีจูเอียข้างบนเขียนว่าจูป๋อตึงคลังเก็บตัง เอาตังที่มาจากฟ้าทั้งหมดนี่แหละมาเสียบปักไว้จากธูปทั้งหมดวางไว้ที่ตีจูเอีย ขอเมื่อไหร่ได้ทุกทีมิฉะนั้นตีจู้จะมีเงินจากไหนมาท่านอยู่ในบ้าน ท่านทำงานเปล่า รอเงินจากฟ้าที่มานี่แหละคือเคล็ดลับหลังจากเราปักธูปแล้วจำไว้เลย24 ชั่วโมงไม่หยิบไม้กวาดเป็นอันขาด ผมยังมีจุดที่สำคัญบางท่านพลาดการไหว้เพราะเราไหว้ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไป จนถึงตีหนึ่ง นะนั่นคือ ครั้งแรก แต่ครั้งที่สองนะครับมีเวลาเพราะ ปีนี้เทพเจ้าโชคลาภขี่มังกรมาครับ เป็นวันแกซิงเป็นวันมังกรทองท่านขี่มังกรมา เมื่อขี่มังกรมาเวลามังกรเป็นเวลาที่ดีอันดับสอง 7 โมงถึง 9 โมง นะ7 โมงถึง 9 โมงอีกครั้งหนึ่ง แล้วมาอีกทีหนึ่ง เป็นวัน เวลาลิง เวลาลิงก็คือเวลา 15:00 ถึง 17:00 นี่คือสองเวลาที่คุณพลาดตอนเที่ยงคืนอยากจะมาไหว้เช้าๆก็ได้ ทำดังผมบอก ถ้าใครไม่เข้าใจ โทรศัพท์สอบถามที่สำนักงานผม หรือติดตาม Facebook อาจารย์ธนากร แล้วคุณจะได้รู้รายละเอียดมากกว่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ลองทำดูแล้วคุณจะรู้ว่านี่แหละ รวยจริงฮ่อฮ่อฮ่อสวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ